สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราทำอะไรกัน
ปะเกมปะแป้ง EP ที่2ครับ
ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแป้งสองสีนะครับ เราจะมาเล่นเกม
นะครับ
ยันยีเยา
จะเป่ายิงฉุบครับ
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใช่ครับ
ใครแพ้โดนป่าแป้งนะครับ รอบนี้งานใหญ่เลยครับโอ้โหนี่
ครับ ลบไม่ออกแน่ครับ
มันเป็นแป้งสีนะครับ แป้งเราผสมสีผสมอาหารมา
แล้วก็จะเล่นกันเลย
เล่นกันเลยครับ เอามาเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย
ทำแบบนี้ ยันยีเยาปากกระเป๋ายิงชุบ โอ้โห โดนแล้วหนึ่งทีเบาๆนะ เบาๆนะพ่อหนุ่ม
มันไม่ใหญ่นะเนี่ย
เอาข้างไหนข้างไหนอันนี้ก็ได้
No, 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 no.
อันนี้เบาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
มา ทีใครทีมัน อ้าวเริ่ม
ยิงยาวกระเป๋ายิง
ยันยีเยา
กระ
ปากกระเป๋าจิงชุบ ฮ่าฮ่าฮ่า
เราได้แม่เงี้ย
พอมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นตานี้ตาพ่อก่อนตาพ่อก่อนแนวอาสีเหลืองเบาๆลูกนวล
อะไร
เอาแขนก็ได้มาเอาแขนก็ได้มากรุบกริบกรุบกริบ เฮ้ย เอาใหม่ดิเฮ้ยต้องตามกติกานี้สีนะครับนี่เราจะเริ่มผสมกันเลยเธอนะอ้าวเอาใหม่
金钱看齐，墙上写着“ 秦香莲的32岁了，装个当朝驸马郎。
ยันจีเจ้า ปากกระเป๋าชิง ฮ่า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 พ่อชนะพ่อได้กระดาษขอพ่อก่อนฮ่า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 เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวอันนี้มาหน่อยนึงผสมกันไปเลยอ้าวเริ่มกันก่อนตามกติกาดิอ้าว
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的30”。
ยียาว ปากกระเป๋าชิงชุบโอ้โดนซะแล้วอ้าว
เอาเขินมากเลย
ทีเดียวนะทีเดียวนะทีเดียวนะ
お前はもう死んでいる。
ทำเลย ทำไปเลย
เหมือนมะม่วงเลย
ฮะ
เหมือนมะม่วง
มาต่อ
金钱看齐，墙上写着“ 秦香莲的32岁了，装个当朝驸马郎的七王啊，忙当的
ยันจียาว ปากกระเป๋ายิง หาเสมอ ยันยียาวเดี๋ยวดูมือดิ
岁了，装个当朝。
ยันยียาวปากกระเป๋าชิงชุบ โอ้ยโดนอีกแล้วเอาแก้มแก้มแก้มเอาไงอย่าโดนตาเอาเดี๋ยวตามองไม่เห็นแล้ว
お前はもう死んでいる。
กันเลย คนแพ้ต้องโดนทำโทษ
เสื้อด้วย
เอาสิสบายใจเลยมา ต่อ
金钱看齐，墙上写
ยันจีเจ้า
กระ
着
ปาก
เป๋า
“秦香莲的32岁了，装个当朝驸马郎的
กระเป๋าชิง เฮ้ย ไม่มองหน้าเล่นเล่นแต่แป้งเอ้ายัน
32岁了，
เรา
จีเจ้ายิง
金钱看。
ชุบ เสร็จพอเนี่ยเฮ้ยไม่เอาดิตามกติกาก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนต้องโดนก่อนแล้วแหละเอาแขนขาขาเอาแขนกับขาแขนกับขา
お前はもう死んでいる。
นั้น เอามาต่อ ยันยีเยา
จะได้เป่า
เป่าเป่ายิง
转个当朝，
ฉุบ ใครพ่อนี่ไง ยา จะหนีไม่ได้ ต้องโดน
พี่โกงอ่ะ
โกงหลอกตามกติกา เอาไม่อ่ะ
お前はもう死んでいる。
มันเขี้ยวมันเขี้ยวอ่ะ
墙上写着秦香莲
ยัน เฮ้ยพอก่อนเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเดี๋ยวมันเข้าตาแล้วพ่อหนุ่มเอามาเล่นต่อดินั่ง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 ก่อนนั่งก่อน
墙上写着秦香莲的32岁了转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了转个当朝。
มา ยันจียาว ปากกระเป๋า ฮ่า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  เฮ้ยตามพ่อตามพ่อ
No, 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 no.
ยายอะไรวะเนี่ยยายสไปเดอร์แมนไฟฟ้าเหรอ ยายโดน
ไอ้
หนีไปไกลเข้ามาในวงนี่เอาต่อ ยันยียาวปากกระเป๋า
จะได้เป่า
ยิง ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจ
何？お前はもう死んでいる。
ตลอดเลย อ้าวปิดจ็อบยัง เอา หนึ่งสองสาม ยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ้าวมาใหม่ ยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ อะไรอ่ะ
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2 岁了转个当朝，金钱看齐。
เอากันไกลหรือค้อน เอาไม่เอา ชัดเอาช้าๆเลยเอาม้วนด้วยเอาม้วนด้วย ยันยียาวปากกระเป๋ายิง เอาเต็มที่เลยอ่ะเอาเต็มที่เลยเอาใหญ่ๆ เลย
No, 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 no.
มา ยอมรับสภาพ เอาถอดผมมาด้วยเอาที่สบายใจเลยหนุ่ม
何？お前はもう死んでいる。
เต็มหมด เหลืองอลาม เหลืองอลามเลย
No, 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 no.
ยังไม่พอเลยเหรอ เอาแล้วขอตาหนึ่งขอพ่อตาหนึ่งยันยียาวปากกระเป๋ายิง
金钱看齐，墙。
โอ้ ยังไม่ชนะอีกเลยวะเนี่ย เอ้ย เอาขอตาหนึ่งเลยขอตาหนึ่ง มีหน้าด้วยมีหน้าด้วย เอาขอตาหนึ่งเอายันยียาวปากกระเป๋ายิง โดนเลยโดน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 
何？お前はもう死んでいる。
แป้งหมดแล้วอ้าว
No, no, no.
ยังไม่พอ
อย่างนี้ต้องโดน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 
มือทีหน้าสิวเลย ยิงไงอังยิงไงอัง
สวัสดีครับลาก่อนครับบ๊ายบาย ต้องไปอาบน้ำนะครับเหลืองทั้งตัวครับบ๊ายบาย
พ่ออาบน้ำ